เฮ้ยไอเด็กแสบมันนอนหลับไปเลยบนรถฉันเนี่ยออกไปเลยนะฉันบอกให้ออกไปฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องแต่หนูไม่ลง
นี่แกอยากจะลองดีกับฉันใช่ไหมลงมา
ไม่หนูง่วงหนูจะนอนตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่านอนห้ามนอนตรงนี้ลงมาเดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนกับแกเดี๋ยวฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอแกเข้าคุกเลยนะ
ถ้าแน่จริงก็เรียกตำรวจเลยค่ะหนูไม่กลัวหรอก
อย่าคิดนะว่าฉันไม่กล้าทำอะไรเด็กอย่างแกนะเว้ยเด็กแสบอย่างแกนะสอยร่วงมาหลายคนแล้วนะเว้ย
พี่เสือนี่พี่มัวแต่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่ช่วยตาตามหาแม่
ไอเด็กเก็บขยะเนี่ยดิมันนอนอยู่บนหน้ารถพี่เนี่ยแล้วพี่จะไปได้ยังไงไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมลง
เฮ้ยนี่มันวันอะไรกันเนี่ย ทำไมมันวุ่นวายจังหนูจ๋าหนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อน้องเป๋ยเป้ยค่ะ
อ๋อจ้ะน้องเป๋ยเป้ยจ๋าอย่าทำแบบนี้เลยนะลูกตอนเนี้ยคุณป้ากับแฟนของป้าน่ะกำลังตามหาแม่ของป้าอยู่นะแม่ของคุณป้าน่ะป่วยพิการแล้วก็เป็นอัลไซเมอร์ด้วยตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ตามหาตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่เจอเลยลูก ป้าเครียดมากเลยอะ
นี่น้องตาไม่ต้องไปพูดดีกับไอเด็กเก็บขยะแบบนี้หรอก